สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้ มีม็อบคปทนะครับ อยู่ที่แถวทำเนียบรัฐบาลเพื่อต่อต้านเรื่องคาสิโน และวันนี้เราจะคุยกับคุณพิชิตชัยมงคลนะครับ แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับคุณตั้มพิชิตนะครับ สวัสดีครับคุณตั้มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยคุณตั้มไปที่ม็อบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
ก็วันนี้เรายังปักหลักอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับวันคปทกองทัพธรรมสปปสก็ปักหลักยืดเยื้อชุมนุมมาตั้งแต่วันที่2
ครับ
มีนาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพื่อ
ครับ
ติดตามกรณีที่รัฐบาลจะเร่งพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนรวมอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเรียกร้องมาโดยตลอดว่าครม.ไม่ควรรับหลักการหรือไม่ควรผ่านพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนนะครับ ดังนั้นก็ วันนี้มีการประชุมครม.นัดพิเศษหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมานะครับครม.
ครับ
ก็มีการประชุมกันวันนี้ ซึ่งเราก็คาดเดาว่าจะมีการบรรจุวาระ เรื่องคาสิโนเข้าไปด้วย ซึ่งก็เป็นไปตามที่มีการคาดเดา นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นการรวมพี่น้องรวมทั้งเครือข่ายต่างๆ มาแสดงพลังคัดค้านให้ครม.ได้เห็นว่ายังมีพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
แต่ดูเหมือนว่าผลจะออกมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
พอจะทราบผลหรือยัง
วันนี้มติครม.ก็ออกมาชัดเจนนะครับ ต้องเดินหน้าเรื่องนี้ ซึ่งพวกเราเครือข่ายคปท.สปสกองทัพธรรมรวมทั้งนักวิชาการอื่นๆนะครับ รวมทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณทนายนกเขานิธรล้ำเหลือวันนี้ก็หารือกัน นะครับ หลังจากที่เห็นมติครม.ซึ่งเราบอกว่าเป็นมติครม.สีเทาแน่นอนว่าธุรกิจ
อืม
คาสิโนไม่ใช่เรื่องที่ขาวสะอาด เมื่อรัฐบาลผ่านมติเป็นมติครม.เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมติครม.สีเทาได้ นะครับ เราก็พร้อมยกระดับการชุมนุม
อืม
นะครับ นับจากวันนี้ไป
อืม
นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งในการที่จะไม่เอารัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรก็ความหมายง่ายๆ ก็คือว่าถือโอกาสในการที่จะต้องใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนคนไทยในการไล่รัฐบาลชุดนี้เลยครับ
เริ่มนับหนึ่งและรัฐบาลเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ครับใช่ครับก็ยังยืนยันว่าวันนี้ก็คือวันที่เราประกาศนับหนึ่งในการเดินหน้ารัฐบาลและคุณจตุพรรวมทั้งนักวิชาการต่างๆ คณะบิ๊กเนมหลายท่านก็ จะทยอยกันมาขึ้นเวทีนะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่จะมีการเติมกำลังกันเข้ามาให้เต็มพื้นที่มากขึ้น นะครับ
คปท.เนี่ยได้มีการทำม็อบเนี่ยแล้วก็มีการต่อต้านคาสิโนมาตั้งแต่ต้นๆเลยแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลแพทองธารและก็คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ฟังเสียงประชาชนไม่ฟังเสียงแกนนำม็อบว่าเราไม่เอาคาสิโนคือตอนนี้ตรงนี้เนี่ยคุณพิชิตมองยังไงฮะว่าทำไมเขาถึงไม่ฟังเสียงของประชาชนเลยอะครับ
คือว่าผมคิดว่าเขาพยายามเดินหน้าโดยไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วหลายนโยบายที่เขาประกาศออกมาไม่ใช่นโยบายที่หาเสียงนะครับเรื่อง MOU 44 เรื่องคาสิโนเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยไม่ใช่นโยบายที่หาเสียงเลยดังนั้นเนี่ยการเดินหน้าของเขาเนี่ย มันมีวาระที่เราคิดว่ามีวาระซ่อนเร้นมีวาระแอบแฝงที่จะนำไปสู่การทุจริตเชิงนโยบายหรือนำไปสู่การฟอกเงินในอนาคตหรือไม่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ย อธิบายให้กับสังคมบอกว่ามีความเห็นที่สนับสนุนให้รัฐบาลเดินหน้าเรื่องคาสิโน 70,000 กว่าความคิดเห็น นะครับแต่คุณจุลพันธ์ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คปท.รวมทั้งเครือข่ายรวมทั้งไทยภักดีเนี่ยล่ารายชื่อพี่น้องประชาชนไปยื่น ให้กับรัฐบาลเกือบ 200,000 รายชื่อในตอนนั้นเนี่ย คุณจุลพันธ์ไม่ได้ยกมาอ้างคุณจุลพันธ์ไปอ้าง 70,000 ความคิดเห็นซึ่งเราคิดว่าเอ๊ะ หนึ่งคนมันสามารถแสดงความคิดเห็น ได้หลายความคิดเห็นแต่ของเราเนี่ย 200,000 กว่ารายชื่อเกือบ 200,000 รายชื่อรวมทั้งมูลที่ต้านการพนันที่ส่งรายชื่อไปเนี่ยทำไมรัฐบาลไม่อ้างเรื่องนี้บ้าง นั่นแสดงว่ารัฐบาลไม่ได้ฟังเสียงคนที่เห็นต่าง แต่รัฐบาลพยายามให้คนเห็นต่างรัฐบาลฟังเสียงของรัฐบาลมากกว่า
รัฐบาลอ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่การเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องฟังเสียงของประชาชนอย่างนี้มันไม่ต่างจากการเป็นรัฐบาลเผด็จการหรือเผลอๆอาจจะแย่กว่ารัฐบาลเผด็จการเพราะว่าในสมัยรัฐบาลของลุงตู่เนี่ยต้องยอมรับว่าพอมีเสียงวิจารณ์เรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยลุงตู่ถึงขนาดหยุดแล้วก็ฟังแล้วบางทีก็ถอยหลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพราะว่าฟังเสียงประชาชนแต่คราวนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยทำไมเขาไม่ถึงไม่ฟังเสียงประชาชนมันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาคิดว่า319 เสียงของเขาเนี่ยมันจะพาเขาได้โดยไม่ต้องแคร์ประชาชนที่มีความเห็นต่างเรื่องนี้นะคะคุณตั้ม
นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาพยายามอ้างมาโดยตลอดว่าเขาคือรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยแต่ท้ายที่สุดวันนี้ รัฐบาลที่เป็น อ้างกรอบประชาธิปไตยกระทำตัวที่เลวร้ายกว่ารัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะครับผมปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลประกาศตัวเองว่ามาจากการเลือกตั้งฟังเสียงประชาชน นะครับแต่อย่าลืมว่านโยบายที่รัฐบาลเร่งตอนนี้ไม่ใช่นโยบายที่รัฐบาลเคยหาเสียงไว้นะครับพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยหาเสียงนโยบาย คาสิโนเลยไม่เคยหาเสียงเรื่องพนันออนไลน์เลยดังนั้นคุณมาเร่งผลักดันแบบเนี้ย มันปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณมีวาระซ่อนเร้นและอาจจะเลวร้ายกว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารด้วยซ้ำไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะมาจากรัฐบาลไหนไม่ว่าจะปกครองด้วยรูปแบบไหนแต่เสียงของประชาชนจะเป็นบทสะท้อนที่ดีที่สุดให้รัฐบาลได้ไปปรับปรุงแต่กลับเป็นว่าคุณอ้างประชาธิปไตยแต่ไม่ได้ฟังเสียงประชาชนแบบนี้มันประชาธิปไตยจอมปลอมแล้วครับ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่เขาจะสร้างคาสิโนเนี่ยมันดูเหมือนว่าเขาจะหาเล็งที่เอาไว้ที่กทมก็คือบริเวณท่าเรือคลองเตยโดยมีการปรับ อะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณตั้มมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ก็วันนี้ได้หารือหลายวันที่แล้วนะครับได้เจอกับทั้งประธานสหภาพ การท่าเรือรวมทั้งอดีตคนทำงานท่าเรือหลายคนแน่นอนว่าสิ่งที่รัฐบาลเร่งมาโดยตลอดคือออก พยายามที่จะแปลพระราชบัญญัติท่าเรือให้คนด้านนอกสามารถเข้าไปลงทุนได้นี่คือการเตรียมตัวขั้นเบื้องต้นที่ผ่านมาเนี่ยพระราชบัญญัติการท่าเรือเนี่ย บุคคลภายนอกหรือองค์กรภายนอกไม่สามารถเข้าไปลงทุนหรือจัดการในพื้นที่ได้แต่วันนี้เห็นได้ชัดว่ามีการแต่งตัวด้วยการพยายามจะแก้ไขพระราชบัญญัติการท่าเรือที่ให้เอกชนหรือให้หน่วยงานของรัฐสามารถเช่าพื้นที่ตรงนั้นได้ซึ่งเรามองว่า มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้รับทราบมาโดยตลอดว่า รัฐบาลเองเนี่ยเล็งพื้นที่การท่าเรือหรือท่าเรือคลองเตยเนี่ยในการที่จะสร้าง Entertainment Complex ถ้าแก้พระราชบัญญัติการท่าเรือได้สามารถให้เอกชนให้หน่วยงานอื่นเข้าไปสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้มันก็จะเปิดทางให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จาก Entertainment Complex บริเวณการท่าเรือได้คำถามก็คือว่า ถ้าบริเวณนั้นสามารถสร้าง Entertainment Complex สิ่งที่เราเคยพูดว่าการท่าเรือเต็มไปด้วยอบายมุขเต็มไปด้วยยาเสพติด คุณจะอธิบายสังคมยังไงว่าวันนี้คุณไปสนับสนุนให้พื้นที่ตรงนั้นกลับมามีอบายมุขแล้วต้องมียาเสพติดแฝงเข้ามาอีกด้วยนะครับมันแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้
แต่เท่าที่ดูนะครับท่าเรือคลองเตยเนี่ยมันเป็นที่ดินเนี่ยที่ถูกเวนคืนมาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยโดยมีจุดประสงค์สำหรับการท่าเรืออย่างเดียวมันไม่สามารถไปทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นเนี่ยทางคุณตั้มพอจะทราบเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับการเวนคืนที่ดินในสมัยก่อนจึงออกเป็นกฎหมายนะครับอย่าลืมว่าท่าเรือเนี่ยตั้งมาก่อนที่จะมีพระราชบัญญัติการท่าเรือกฎหมายตั้งแต่ปี 2400 ด้วยซ้ำไปแต่วันนี้รัฐบาลพยายามที่จะแก้กฎหมายนี้ นะครับแก้กฎหมายนี้ให้สามารถมีการลงทุนด้านธุรกิจอื่นด้วย นะครับซึ่งวันนี้คนท่าเรือเขาออกมาคัดค้าน นะครับเราไปท่าเรือคลองเตยตอนนี้ก็จะเห็นป้ายคัดค้านว่าการท่าเรือไม่ยอมให้พื้นที่ท่าเรือคลองเตยเป็นพื้นที่ที่มีการจัดตั้งคาสิโนในท่าเรือได้นะครับดังนั้นเนี่ยคนท่าเรือเขาไม่เห็นด้วยที่จะแก้ พระราชบัญญัติการท่าเพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะเอาการท่าเรือให้กับ บ่อนคาสิโน
ครับ คนจากสหภาพการท่าเรือเนี่ยเขาจะมาร่วมประชุมม็อบด้วยป่ะฮะ
เขาเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับได้ประกาศเข้าร่วมแล้วก็มาขึ้นตัวแทนของการท่าเรือนะครับสหภาพการท่าเรือแรงงานท่าเรือนี่ก็มาขึ้นเวทีอยู่บ่อยครั้งวันนี้ตัวแทนหรืออดีตประธานสหภาพการท่าเรือก็เดินทางมาร่วมที่เวทีด้วยครับ
ครับ การทำคาสิโนคอมเพล็กซ์เนี่ยรัฐบาลบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนการหาเสียงของรัฐบาลเลยแต่รัฐบาลก็ทำมีหลายคนบอกว่าถ้ารัฐบาลจะทำเนี่ยก็ควรจะทำประชามติถามเสียงของคนในประเทศว่าคนประเทศต้องการหรือไม่ต้องการไม่ใช่อยู่ๆรัฐบาลเนี่ยจะมาทำเรื่องนี้โดยเผด็จการโดยตามใจชอบโดยความต้องการของใครบางคน คุณตั้มมองเรื่องนี้ยังไงว่าทำไมรัฐบาลไม่กล้าทำประชามติกลัวแพ้หรือยังไงฮะ
ก็นี่แหละฮะสิ่งที่ผมว่าภาคประชาสังคมรวมทั้งเราด้วยเนี่ยเรียกร้องมาโดยตลอดคือว่าการเดินนโยบายที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นอบายมุขระดับประเทศเนี่ยรัฐบาลควรที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่ผ่านมาคุณไม่ได้ขายนโยบายนี้เลยหรือแม้แต่การรับฟังความคิดเห็นคุณยังโกหก คือคุณสามารถโกหกความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนได้เนี่ยผมถือว่า มันเลวร้ายมากนะครับคุณไปบอกว่า70ขออภัยฮะ70,000 กว่าความคิดเห็นสนับสนุนคุณคิดเป็น 80% คำถามคือว่าคุณไปเอา 70,000 กว่าความเห็นนั้นมาจากไหน ทั้งที่คุณเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วมีคนลงชื่อ ไม่เห็นด้วยกับคาสิโนเกือบ 200,000 คนนี่เฉพาะที่ลงชื่อกันภายใน1อาทิตย์นะฮะ แต่ถ้าให้มีประชามติให้มีการพูดคุยข้อมูลกันอย่างเต็มที่นำข้อดีข้อเสียมาแชร์กัน ขนาดเวทีที่ตัวแทนของรัฐบาลคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์ไปนั่งร่วมกับนักวิชาการ รวมทั้ง รองเลขาฝ่ายการเมืองของนายกไปนั่งร่วมกับนักวิชาการ นักวิชาการ 4-5 ท่านที่อยู่บนเวทีรวมทั้งคนที่มาร่วมแลกเปลี่ยนออกไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่เห็นด้วยกับคาสิโนที่จะแฝงด้วย Entertainment Complex ให้ประชาวิจารณ์แต่สุดท้ายคุณจุลพันธ์ก็มาแถลงบอกว่าใน เวทีแห่งนั้นมีประชาชนสนับสนุนเป็นจำนวนมากผมว่านี่ขนาดที่ประชาชนคัดค้านคุณยังมาโกหกเสียงของประชาชนผมว่ารัฐบาลไปไม่รอดแล้วครับถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้
คำถามสุดท้ายนะฮะก็คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยถ้าวันนี้ครม.เนี่ยออกพรบ เรื่องเกี่ยวกับคาสิโนซึ่งคุณตั้มบอกว่าคือครม.สีเทานั่นก็แสดงว่าคณะรัฐบาลเนี่ยไม่เห็นสายตา ไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตาและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับม็อบที่จะเกิดขึ้น คำถามคือเราจะสู้ไปถึงไหนฮะ ม็อบอะครับ
ก็ ครั้งนี้ก็ยาวได้นะครับก็จนกว่าจะรู้ผลจนกว่าจะได้รับชัยชนะเพราะว่าไม่ใช่แค่พรบคาสิโนเท่านั้นนะครับสิ่งที่คปท.
เดินหน้ากันมาก่อนหน้านี้อย่าลืมว่าคปท.เป็นองค์กรแรกที่ออกมาพูดเรื่องของชั้น 14 ที่ไม่อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวตั้งแต่ 22 สิงหาคม 66 23 สิงหาคมคปท.ก็ออกมาเคลื่อนดังนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างกำลังผนวกรวมกันมาทั้งเรื่องคาสิโนทั้งเรื่องชั้น 14 แพทยสภาก็เตรียมที่จะเปิดเผยผลสอบสวนรวมทั้งปปช.ก็เดินหน้าเนี่ยผมคิดว่าวันนี้แม่น้ำทุกสายในประเด็นเผือกร้อนที่รัฐบาลถืออยู่มันจะไหลมารวมกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็สู้กันจนถึงวันไหนก็วันนั้นนะครับต้องประกาศวันนี้193 วันหรือ200 กว่าวันที่เราสู้มาตั้งแต่พันธมิตรปี 2549 จนมาคปท.จนมากปปส.จนมาวันนี้เราก็สู้กันมาแล้ว 20 ปีเราก็ผ่านการต่อสู้กันมา มาสู้กันอีกปีนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับก็ปักหลักกันวัดกันว่าใครจะอยู่ได้ยาวมากกว่ากันรัฐบาลหรือเสียงของพี่น้องประชาชนข้างทำเนียบใครจะอึดใครจะทนกว่ากันแต่ผมเชื่อว่า ยิ่งนานวันคนจะเห็นท่าแท้ของรัฐบาลมากขึ้น วันนี้รัฐบาลบอกจะถอยเรื่องคาสิโนคุณแพทองธารก่อนหน้านี้บอกว่าจะเข้าครม.เมื่อพร้อม แต่พอเสร็จการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเพียงวันเดียวลงมติไว้วางใจกันเมื่อวานแต่วันนี้รัฐบาลเอาเข้าครม.เลยดังนั้นเนี่ย ท่าแท้ของรัฐบาลเริ่มแสดงออกนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนอีกหลายส่วนจะไม่พอใจแล้วจะไหลมารวมกันเป็นกฐินกองใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลมากขึ้นนะครับท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าชะตากรรมของคุณแพทองธารก็อาจจะหนีไม่พ้นเหมือนคุณพ่อที่เคยหนีไป17 ปีหรือหนีไม่พ้นแบบคุณอาที่ตอนนี้ยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับผมไม่เชื่อว่าคุณแพทองธารจะทนเสียงของพี่น้องประชาชนได้ นะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั้มพิชิตนะครับขอบคุณนะครับคุณตั้มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็บอกเลยว่าถ้ารัฐบาลยังขืนดึงดันที่จะทำเรื่องของคาสิโนเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายกับประเทศชาติรวมไปถึงการพนันออนไลน์ที่การพนันจะเข้าไปสู่มือถือของเด็กและเยาวชนได้โดยไม่สามารถมีอะไรป้องกันได้ก็บอกกันตรงๆก็เปิดหน้าเลยว่ารายการเราต่อต้านเต็มที่นะเราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลแต่เราต่อต้านคาสิโนเราต่อต้านการพนันที่จะทำให้ประเทศเราหายนะเท่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลควรจะผลักดันคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามาเรื่องของโรงงานที่ปิดตัวกันอย่างมากมายเรื่องของคนที่ตกงานเรื่องของราคาแพงสินค้าราคาแพงขณะที่สินค้าราคาเกษตรตกต่ำลงนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำไม่ใช่คือการผลักดันคาสิโนอย่างรวดเร็วว่องไวทันทีที่จบศึกอภิปรายไว้วางใจปุ๊บก็ดันคาสิโนเข้ามาคุณมีอะไรแอบแฝงฮะคุณต้องการอะไรคุณมีผลประโยชน์อะไรเรื่องนี้ประชาชนไม่ยอมนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้ 1 คันนะครับ บ้านหลังใหญ่ 17 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 100 ตารางเมตรนะครับ ราคา 2 ล้าน 8 ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0813351011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ